สวัสดีพี่น้องและเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังศึกษาหนังสือชีวิตใหม่ของท่าน เป็นบทเรียนสำหรับผู้เชื่อใหม่ เรากำลังจะเข้าสู่บทที่สามในคลิปคลิปนี้นะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนบทที่สามด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักและความเมตตาของพระองค์เหนือชีวิตของเรา พระบิดาเจ้าเราขอสรรเสริญพระองค์ ขอพระองค์อวยพรในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในหนังสือชีวิตใหม่ของท่าน ขอพระองค์อวยพรเราทุกๆคนที่จะได้รับสติปัญญาจากพระองค์ ขอทรงเมตตาและเสริมกำลังเราทุกคน ให้เราได้รับพระพร และผู้เชื่อใหม่ทุกคนจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งในพระเจ้าทุกคน อธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน บทที่สาม หัวข้อก็คือพระบิดากำลังตรัสกับท่าน แกะสามารถจะออกไปหาหญ้าที่เขียวชอุ่มสำหรับมันได้นั้น มันต้องติดตามผู้เลี้ยงของมัน ผู้เลี้ยงจะดูแลเอาใจใส่ฝูงแกะอย่างดี โดยปกติผู้เลี้ยงจะส่งเสียงเรียกแกะ แล้วเดินนำหน้าฝูง แกะก็จะออกไปหาอาหาร แกะก็จะจำเสียงของผู้เลี้ยงของมันได้ และจะติดตามเสียงผู้เลี้ยงนั้นไป ธรรมชาติของแกะก็เช่นเดียวกันกับชีวิตของเราที่ติดตามพระเจ้านะครับ เช่นเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับพระเจ้าก็คล้ายกับแกะและผู้เลี้ยง พระเจ้าทรงสนใจและเอาใจใส่เราเสมอ พระองค์ทรงนำชีวิตเราไปในทางที่ดี พระองค์จะตรัสกับท่านในทุกๆวัน เพื่อชี้นำท่านให้ดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง พระองค์จะช่วยท่านให้พ้นจากอันตรายต่างๆ ถ้าท่านเอาใจใส่กับเสียงตรัสของพระเจ้า และสามารถแยกแยะเสียงของพระองค์ได้เสมอ ท่านจะไม่หลงไปจากทางของพระเจ้าเลย บทเรียนบทนี้จะช่วยให้ท่านเข้าใจว่าพระเจ้าตรัสกับท่านได้อย่างไร และบางครั้งพระองค์ก็ทรงตรัสกับท่านโดยตรงนะครับ บางครั้งพระองค์ก็ทรงตรัสผ่านพระคัมภีร์ บางครั้งพระองค์ก็ใช้คริสเตียนบางคนนำถ้อยคำของพระเจ้ามาอย่างท่าน และเมื่อท่านเรียนบทเรียนนี้แล้ว ท่านจะได้พบแนวทางแห่งการรู้จักแยกแยะเสียงของพระเจ้าพระบิดา ปฏิบัติตามถ้อยคำของพระองค์ได้นะครับ ในบทเรียนนี้ท่านจะได้ศึกษาในหัวข้ออะไรบ้างครับ พระเจ้าต้องการตรัสกับท่าน พระเจ้าตรัสได้ในหลายวิธีนะครับ พระเจ้าประทานพระคัมภีร์เพื่อท่านทั้งหลายทุกคน และเพื่อเราทุกคนที่ติดตามพระเจ้าจะได้ยินเสียง รู้จักความจริงของพระองค์นะครับ ในบทนี้จะพูดเกี่ยวกับการฟังเสียงของพระเจ้าด้วยนะครับ บทเรียนนี้จะช่วยท่านให้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมที่จะต้องคาดหวังที่จะให้พระเจ้าตรัสกับท่าน เข้าใจวิธีหลายๆอย่างที่พระเจ้าสามารถใช้ในการตรัสกับท่านได้นะครับ อธิบายถึงพระคัมภีร์ซึ่งพระวจนะของพระเจ้าได้ประทานแก่ท่าน รู้การฟังเสียงตรัสของพระเจ้าในแต่ละวันสำหรับชีวิตของเรานั่นเองนะครับ พระเจ้าต้องการพูดกับเราในทุกๆวันเหมือนที่เราเองต้องการพูดกับคนอื่นๆนะครับ ต้องการจะสื่อสารกับคนในครอบครัว ต้องการจะพูดกับเพื่อนร่วมงานนะครับ การสื่อสารเป็นความสัมพันธ์สองทางที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้น เราเองติดตามพระเจ้านะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าก็จำเป็นที่จะต้องมีความสัมพันธ์แบบสองทาง ไม่ใช่ เราเองพยายามคำหาพระเจ้าแต่ฝ่ายเดียว หรือไม่ใช่พระเจ้าเองพยายามจะบอกเราแต่ฝ่ายเดียวแต่เราไม่ฟังนะครับ ความสัมพันธ์ในการติดตามพระเจ้าเป็นการที่เราเองสื่อสารกับพระเจ้าทุกๆวันนะครับ ในหัวข้อพระเจ้าต้องการตรัสกับท่านครับ ตามธรรมดาพ่อแม่มักอยากจะพูดคุยกับลูก แม้กระทั่งตอนที่ลูกยังนอนแบเบาะอยู่ พูดไม่ได้ซะด้วยซ้ำ พระเจ้าก็เป็นเช่นเดียวกัน พระองค์ต้องการที่จะพูดคุยกับลูกของพระองค์ พระองค์ต้องการที่จะแสดงความห่วงใย และพระองค์ต้องการที่จะให้คำแนะนำที่ดีกับท่าน ท่านต้องการที่เชื่อฟังและพูดกับพระองค์หรือไม่นะครับ พระเจ้าต้องการจะฟังเสียงจากเราทูลหาพระองค์ และพระเจ้าต้องการที่จะพูดกับเรามาถึงชีวิตของเรา แล้วฝึกให้เราที่จะได้ยินเสียงของพระองค์ พระเจ้าตรัสได้หลายวิธีครับ ในโบราณกาลพระเจ้าได้ตรัสด้วยวิธีต่างๆมากมาย แก่บรรพบุรุษของเรา โดยทางผู้เผยพระวจนะ ก็คือผู้พยากรณ์ที่ สื่อสารกันทางจิตวิญญาณได้ยินเสียงของพระเจ้า นะครับ แต่วาระสุดท้ายนี้พระองค์ได้ตรัสกับเราทั้งหลายผ่านทางพระบุตร ผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งให้เป็นผู้รับสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นมรดก นะครับ พระเจ้าประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่พระเยซูผู้ซึ่งเป็นพระบุตร และพระบุตรก็พูดกับชีวิตของเราทุกคน พูดยังไงครับ พูดโดยข่าวประเสริฐของพระเยซู พูดผ่านความจริงของพระองค์ สำแดงความจริงที่ไม่เคยมียุคไหนได้รับรู้มาก่อน พระองค์ได้ทรงสร้างกาลปัจจักรวาลโดยพระเยซูคริสต์พระบุตรนะครับ อยู่ในพระธรรม ฮิบรูบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสองนะครับ ที่เราได้อ่านไป ต่อไปนี้เป็นวิธีการต่างๆที่พระเจ้าได้ตรัสกับท่านครับ หนึ่ง พระเจ้าตรัสในใจของท่านโดยตรงครับ แสดงว่าอะไรฮะ ถ้าพระเจ้าตรัสกับเราได้ในใจของเราโดยตรง แสดงว่าพระเจ้านั้นอยู่ข้างใน ใจของเรา ถูกไหมครับ เพราะนั้นการที่เราติดตามพระเยซูเนี่ยให้เรารู้ว่าเราเชิญพระเยซูเข้ามาอยู่ข้างใน ดังนั้นเราจึงได้ยินเสียงพระองค์จากภายในเป็นธรรมชาติใหม่ของเราทุกคน พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์เตือนสติท่านให้รู้ว่าควรจะทำอะไรและไม่ควรจะทำอะไร พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้ท่านเข้าใจถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณที่ชัดเจน บางครั้งพระองค์อาจจะตรัสผ่านท่านเพื่อให้ทำอะไรพิเศษก็ได้นะครับ บางสิ่งบางอย่างที่พิเศษมากพระเจ้าก็อาจจะบอกกับเราเพื่อให้เรา ทำหรือเพื่อให้เรารู้บางสิ่งบางอย่างนะครับ พระองค์อาจจะตรัสอะไรโดยเฉพาะเจาะจงในขณะที่เราอธิษฐานอยู่ก็เป็นได้นะครับ โอเคนั่นคือวิธีที่หนึ่งนะทางที่สองฮะโดยทางพระพรที่ท่านได้รับ คริสเตียนจำนวนมากยืนยันว่าโลกทั้งสิ้นดูเหมือนเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้เชื่อในพระเจ้าท่านเองก็เช่นเดียวกันท่านจะมองดูโลกสวยงามยิ่งขึ้นท่านจะมีความสุขในการได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง และท่านจะสามารถมีเพื่อนที่ดีได้และสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นหมายสำคัญที่ยืนยันถึงความรักของพระเจ้าและพระพรของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเรา นะครับเหมือนที่พระเจ้าได้พูดกับเราว่าลูกเอ๋ยพ่อรักเจ้าหรือว่าพระเจ้าบอกว่าเรารักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ของเรานะครับตามในพระธรรมเยเรมีได้บอกกับเราไว้ข้อที่สามครับพระเจ้าสามารถพูดผ่านชีวิตของเราทุกคนได้โดยผ่านพี่น้องคริสเตียนนะครับบางครั้งในครอบครัวเราก็เห็นเด็กๆเตือนซึ่งกันและกันว่าอย่าทำนะ คุณพ่อไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะครับหมายถึงว่าเป็นพี่น้องในครอบครัว บางครั้งก็อาจจะพูดกันว่าต้องอย่างนี้สิคุณพ่อถึงจะชอบเช่นเดียวกันในครอบครัวของพระเจ้าก็ต้องมีพี่น้องคริสเตียนที่คอยเตือนเราเตือนซึ่งกันและกันนะครับ และเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือว่ารู้ว่าพ่อชอบอะไร พ่อไม่ชอบอะไรนะครับ นะในพระวจนะของพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกกับเราว่าจงยอมฟังกันและกันโดยเคารพในพระเยซูคริสต์หมายถึงว่ามีพระเยซู ตั้งเป็นศูนย์กลางแห่งความเชื่อของเราและเราฟังซึ่งกันและกันในสิ่งที่พี่น้องพูดในสิ่งที่พี่น้องเตือนในสิ่งที่พี่น้องให้กำลังใจเนี่ยเราเตือนซึ่งกันและกัน เพราะเห็นแก่พระเยซู นะครับและโดยทางต่อไปทางผู้นำของคริสตจักรพระวิญญาณจะเจิมผู้นำของคริสตจักรไว้เพื่อช่วยท่านในการสอนการแนะนำการตักเตือนว่ากล่าวตามหลักพระวจนะของพระเจ้าท่านควรจะเข้าร่วมผูกพันในคริสตจักรเข้าร่วมนมัสการในคริสตจักรเสมอเพื่อจิตวิญญาณของท่านจะเติบโตขึ้นในมัทธิวบทที่สิบแปดข้อยี่สิบบอกเราว่าด้วยว่า สองสาม คนประชุมกันที่ไหนในนามของเราเราจะอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่นพระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางเราครับพี่น้อง ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ ที่เราทำร่วมกันในพระนามของพระองค์พระองค์ยืนยันว่าพระองค์จะอยู่กับเราเสมอ ต่อไปครับพระเจ้าสามารถพูดกับเราโดยทางบทเพลงสรรเสริญนมัสการที่เราร้องเพลงในคริสตจักรหรือร้องเพลงนมัสการส่วนตัวที่บ้านหรือเมื่อเราเปิดเพลง ผ่านทางมือถือของเราหรือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเพลงนมัสการมีข้อความที่ใส่พระวจนะของพระเจ้าหนุนใจเราอยู่ข้างในนั้นนะครับ หลายครั้งเมื่อเรานมัสการร่วมกับพี่น้องคริสเตียนพระองค์จะพูดผ่านถ้อยคำในบทเพลงคำหนุนใจจากพี่น้องดังนั้นท่านควรจะสนใจและรับฟังถ้อยคำเหล่านี้ด้วย นะครับ ในพระวจนะเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบเก้าบอกว่าจงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการเพลงสรรเสริญคือเพลงสรรเสริญสดุดีจากใจของท่านถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อเรานมัสการพระเจ้า เสียงสรรเสริญออกมาจากเนื้อร้องออกมาจากใจของเรานะครับ เมื่อเรานมัสการพระเจ้าเราก็สามารถได้ยินถ้อยคำของพระองค์ได้ พระเจ้าสามารถตรัสกับเราได้โดยทางพระคัมภีร์ด้วยนะครับ นี่ผมมีลูกมา เรียนพระคัมภีร์ด้วยนะครับ โดยทางพระคัมภีร์ หรือชื่อเต็มๆว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า The Holy Bible นะครับ เป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกไว้เพื่อเป็นบรรทัดฐานที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตคริสเตียน ผู้นำคริสตจักรหรือพี่น้องคริสเตียนทุกคนก็จะใช้พระคัมภีร์เป็นหลักในการสอน ในการแนะนำซึ่งกันและกัน หากสิ่งใดที่เราพูดหรือทำขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้า เราก็ถือสิ่งถือว่าสิ่งนั้น เราจะถือว่าสิ่งนั้นไม่ถูกต้อง เพราะว่าพระคัมภีร์นั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า และที่สุดสำหรับเราทุกคนนะครับ ท่านต้องเริ่มต้นศึกษาพระคัมภีร์ทันทีที่จะรับเชื่อ ก่อนอื่นควรจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานขอให้พระเจ้าประทานความเข้าใจให้เสมอเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพี่น้องอยากจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเป็นการส่วนตัว และต้องการคำชี้แนะ ต้องการคำอธิบาย ก็ให้ปรึกษาผู้นำคริสตจักรหรืออาจารย์ในคริสตจักรนะครับ ที่มีความรู้ความเข้าใจ หรือขอการเปิดเผยสำแดงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า โดยอ้างอิงจากพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับ พี่น้องไม่ควรจะยึดพระคัมภีร์ข้อใดข้อหนึ่งเป็นหลัก โดยที่ตกหล่นข้ออื่นๆไปนะครับ แล้วอ่านพระคัมภีร์อย่างใคร่ครวญ และพิจารณาดูว่าพระเจ้าต้องการพูดอะไรกับท่านบ้างนะครับ จากพระคัมภีร์ที่ท่านได้อ่านไปนั้น ขอเบิกตาข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระธรรมของพระองค์ พระบัญญัติของพระองค์ทั้งสิ้นนั้นแน่นอนเขาข่มเหงข้าพระองค์ด้วยความเท็จ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ด้วย พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ เป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ การคลี่คลายพระวจนะของพระองค์ให้ความสว่าง ทั้งให้ความเข้าใจแก่คนที่รู้น้อย สาระสำคัญแห่งพระวจนะของพระองค์คือความจริง และกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ทุกข้อดำรงอยู่เป็นนิจนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเป็นต้นไป ต่อไปครับ พระเจ้าประทานพระคัมภีร์เพื่อท่านครับ โอเค เรามาดูนะ ที่มาของพระคัมภีร์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ การเขียนพระคัมภีร์นั้นพระเจ้าได้เลือกคนของพระองค์ประมาณ สี่สิบ คนนะครับ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์มี สี่สิบ คนที่เขียนพระคัมภีร์ทั้งหมด นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีบทบาทหน้าที่ต่างกัน มีความเข้าใจในพระเจ้าต่างกัน มีวุฒิภาวะหรืออายุ หรืออาชีพที่ต่างกันนะครับ แต่พระเจ้า ผู้เดียว พระเจ้าเป็นผู้เดียว ที่ดลใจให้ทุกคนเขียนและเขียนไปในทำนองเดียวกัน โดยไม่ขัดแย้งกันและกันเลยนะครับ พระเจ้าได้เลือก สี่สิบ คนให้เขียนพระคัมภีร์ขึ้น และใช้เวลาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปี ภายใต้การดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยเขียนหนังสือพระคัมภีร์ทั้งหมด หกสิบหก เล่มครับ ทุกเล่มมีเนื้อหาที่สอดคล้องและประสานกัน เหมือนกับว่าถูกเขียนโดยคนคนเดียวครับ ต่อมาพระเจ้าได้ทรงนำให้มีการรวบรวมทั้ง หกสิบหก เล่มเข้ามาเป็นเล่มเดียวกัน โดยแบ่งเป็นสองภาค หนึ่ง พันธสัญญาเดิมประกอบด้วย สามสิบเก้า เล่มนะครับ ถูกเขียนขึ้นก่อนที่พระเยซูประสูติ และภาคที่สอง พระคัมภีร์ใหม่ประกอบด้วย ยี่สิบเจ็ด เล่ม ถูกเขียนหลังที่พระเยซูคริสต์ได้ประสูติแล้ว ภาคพันธสัญญาเดิมเป็นภาษาฮิบรู และส่วนภาคพันธสัญญาใหม่เขียนเป็นภาษากรีกนะครับ ต่อมาก็แปลเป็นภาษาต่างๆ มากกว่า สองพัน ภาษาทั่วโลก เป็นสถิติในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะถึง สามพัน กว่าหรือถึง สี่พัน ภาษาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าอย่าลืมครับ พี่น้องฮะ ความเข้าใจทางด้านภาษาหรือภาษาในโลกนี้มีเยอะมาก เฉพาะประเทศอินเดียอย่างเดียวนะครับ มีภาษาท้องถิ่น มีภาษา ชนเผ่า มีภาษาอะไรหลายๆอย่าง รวมกันประมาณ สองร้อย ภาษา แค่ประเทศอินเดียเพียงประเทศเดียว ต่อไปฮะ วิธีหาข้อพระคัมภีร์ครับ พระคัมภีร์แต่ละเล่มถูกแบ่งออกเป็นบท และแต่ละบทถูกแบ่งออกเป็นแต่ละข้อ ในแต่ละข้อจะมีตัวเลขกำกับไว้เพื่อให้สะดวกในการอ่านครับผม เช่น เมื่อระบุว่ายอห์น สาม จุดจุด นะ โคลอนครับ จุดจุด แล้วก็ สิบหก หมายถึงให้เราอ่านอย่างนี้ครับ ยอห์นบทที่สาม ตัวเลขข้างหน้าคือบท ตัวเลขข้างหลังคือข้อนะครับ ถ้าต้องการจะบอกข้อที่ไม่เรียงกันให้ใช้เครื่องหมายขั้น ยอห์น บทที่สาม ข้อที่สิบหก และ สิบเจ็ด ถ้าต้องการบอกข้อเรียงกันมากกว่าสองข้อ จะใช้เครื่องหมายเช่น ยอห์นบทที่สาม ข้อที่สิบหก ถึง สิบแปด แต่ถ้าต้องการบอกหลายข้อ แต่ไม่ต่อเนื่องกันให้ใช้เครื่องหมายขีดนะครับ เช่น ยอห์นบทที่สาม ข้อที่สิบหก ข้อที่สิบแปด และข้อที่ยี่สิบ เป็นต้นไปประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการบอกบทหรือข้อที่แตกต่างกัน ใช้เครื่องหมายไฮเฟนนะครับ เช่น ยอห์นบทที่สาม ข้อที่สิบหก และบทที่หก ข้อที่ยี่สิบสี่ การฟังเสียงพระเจ้านะครับ หากท่านต้องการที่จะฟังรายการวิทยุ ท่านจะต้องหมุนหาคลื่นสถานีนั้นๆก่อน เช่นกันถ้าท่านจะฟังเสียงของพระเจ้า ท่านต้องรู้ช่องทางที่ท่านสามารถฟังเสียงของพระองค์ได้ครับ วิธีง่ายๆ เหล่านี้จะช่วยให้ท่านฟังเสียงของพระเจ้าได้ หนึ่ง อ่านพระคัมภีร์ทุกวัน และคิดพิจารณาตรึกตรองความหมายของเนื้อหาพระคัมภีร์ที่ได้อ่านไปครับ และฝึกท่องจำพระคัมภีร์ข้อสำคัญต่างๆที่ประทับใจ การท่องจำพระวจนะ จะทำให้เราใช้พระวจนะของพระเจ้าได้ ในช่วงเวลาที่เราทุกข์ใจหรือท้อแท้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากผมขอหนุนใจให้พี่น้องที่เชื่อใหม่ ท่องจำข้อพระคัมภีร์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับพระคริสตธรรมคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนในการตักเตือนว่ากล่าวและการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีในการอบรมทางธรรมเพื่อให้คนของพระเจ้าพรักพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่างนะครับในพระวจนะของพระเจ้าได้หนุนใจกับเราว่าทุกข้อทุกตอนที่อยู่ในพระวจนะของพระองค์นั้นได้รับการดลใจจากพระเจ้านี่คือความจริงที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นได้ดลใจให้คนสี่สิบคนเขียนพระวจนะของพระเจ้ามาโดยที่ทุกเรื่องทุกราวทุกเล่มสอดคล้อง เป็นเรื่องเดียวกันเหมือนกับว่าพระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ดลใจให้สี่สิบคนนี้ได้เขียนนะครับ นี่แหละครับจึงเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างยิ่งพระวจนะของพระเจ้าได้สอนในเรื่องของการตักเตือนการว่ากล่าวการปรับปรุงในชีวิตของเราให้เป็นคนดีอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมในการทำดีทุกอย่างการอ่านพระคัมภีร์ของท่านขอให้เริ่มต้นอ่านพันธสัญญาใหม่ก่อนซึ่งจะเกี่ยวข้องกับชีวิตและคำสอนของพระเยซูหลังจากนั้นค่อยย้อนกลับไปอ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมนะครับพี่น้องจะเกิดความเข้าใจเพราะว่า พระเยซูทำให้เรื่องที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมซึ่งเป็นเรื่องยากนั้นเข้าใจง่ายนะครับขอให้เริ่มสิ่งที่ง่ายกับเราก่อนพระเยซูเนี่ยพระองค์เสด็จมาเพื่อให้พระวจนะของพระเจ้าหรือคำพยากรณ์ทั้งสิ้นในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยสำเร็จเป็นจริงนะครับในโบราณกาลพระเจ้าได้ทรงตรัสด้วยวิธีต่างๆมากมายนะครับพระเจ้าตรัสผ่านเรามากมายแต่ในวาระสุดท้ายพระองค์ตรัสกับเราผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับเราควรจะไปโบสถ์เป็นประจำเพื่อพบปะพี่น้องและรับฟังพระวจนะของพระเจ้าทุกวันอาทิตย์จริงๆแล้วทุกๆวันนั่นแหละครับ ควรจะอธิษฐานนมัสการอ่านพระคัมภีร์เป็นการส่วนตัวนะ อธิษฐานทุกวันขอให้พระเจ้าพูดกับท่าน ในการอธิษฐานท่านควรสงบใจหลับตาแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยความเชื่อร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าพร้อมกับใคร่ครวญความหมายของเนื้อเพลงนั้น ฝึกฝนสังเกตถึงคุณงามความดีของพระเจ้าหมายถึงว่า ศึกษาถึงความดีและความงดงามของพระเจ้าความรักของพระองค์และฤทธานุภาพของพระองค์ที่มีต่อเราทุกคน นะครับอ่านหนังสือของคริสเตียนหมายถึงอ่านหนังสือที่ผู้เขียนหรืออาจารย์หรือคนที่มีประสบการณ์ในพระเจ้าเนี่ยเขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าโดยอ้างอิงเรื่องราวประสบการณ์ส่วนตัวและมีพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในนั้นด้วยนะครับฟังรายการวิทยุคริสเตียนหรือฟัง วิดีโอคลิปคริสเตียนฟังคำเทศนาหรือฟังพระวจนะของพระเจ้าหรือเปิดเดี๋ยวนี้มีพระคัมภีร์เปิดให้ฟังได้ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เลยนะครับซึ่งสะดวกมากเข้าเรียนชั้นพระคัมภีร์ของคริสตจักรหรือหาบทเรียนทางไปรษณีย์ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้ามาเรียนก็ได้นะครับพูดคุยกับพี่น้องคริสเตียนในเรื่องของพระเจ้าและคำสอนของพระองค์ ปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้า ถ้าท่านต้องการให้พระเจ้าทรงนำท่าน ท่านต้องพร้อมเสมอที่จะเชื่อฟังพระองค์ นี่คือหลักง่ายๆในการติดตามพระเจ้านะครับ เรามาถึงแบบทดสอบตนเองท้ายบทกันแล้วนะครับ ผมจะอ่านโจทย์และตัวเลือก และพี่น้องตอบ หลังจากนั้นเมื่อพี่น้องตอบแล้วผมจะเฉลยในเวลาต่อมานะครับ ข้อหนึ่ง พระเจ้าทำอะไรในฐานะเป็นบิดา กอไก่ พูดกับลูกๆของพระองค์ ขอไข่ อยู่อย่างลึกลับสูงส่ง ขอควาย ไม่สนใจมนุษย์ คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ครับ พระเจ้าต้องการที่จะพูดกับลูกๆของพระองค์ ข้อสองครับ พระเจ้าพูดในใจท่านเพื่ออะไรครับ กอไก่ พูดเพื่อให้ท่านเป็นคนฝ่ายวิญญาณที่สูงส่ง ขอไข่ เพื่อให้ท่านรู้ว่าอะไรควรและอะไรไม่ควรทำ ขอควาย เพื่อให้ท่านมีความสุข คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ครับ เพื่อให้ท่านรู้ว่าอะไรควรและอะไรไม่ควรทำนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้ที่เราทำได้และเราไม่ควรทำ เพราะว่าบางสิ่งที่เราทำอาจจะนำเราไปสู่ความพินาศ บางสิ่งที่เราทำได้ในพระคัมภีร์จะนำเราไปสู่สันติสุขในการติดตามพระเจ้าอย่างแท้จริง ต่อไปฮะ ข้อสามครับ เมื่อได้รับพระพร ท่านจะรู้ได้อย่างไรเกี่ยวกับพระเจ้า กอไก่ รู้ว่าพระเจ้าทรงเข้มแข็ง ขอไข่ รู้ว่าพระเจ้าทรงรักท่าน ขอควาย รู้ว่าพระเจ้าไม่สนใจท่านเลย คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ครับ รู้ว่าพระเจ้าทรงรักท่าน เมื่อได้รับพระพร พระเจ้าประทานพระพรให้กับเรา เราได้รู้ว่าความรักของพระองค์นั้นบริบูรณ์เพื่อเราทุกคนนะครับ ข้อสี่ฮะ พี่น้องคริสเตียนอื่นๆจะช่วยให้ท่านรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไรครับ กอไก่จากความล้มเหลวของเขา ขอไข่จากการเฝ้าดูความผิดของเขา ขอควายจากการเตือนสติของเขา คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายครับ จากการเตือนสติของเขา ข้อที่ห้าครับ ใครสามารถจะสอนท่านเกี่ยวกับพระเจ้าได้ดีบ้างนะครับ กอไก่ผู้นำในคริสตจักร ขอไข่เจ้าหน้าที่บ้านเมือง คอควาย ใครก็ได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือผู้นำคริสตจักรนั่นเองนะครับ ซึ่งอาจารย์ในคริสตจักร ผู้นำในคริสตจักรสามารถถ่ายทอดความเข้าใจในพระเจ้า มาถึงเราทุกคนได้อย่างถูกต้อง ข้อที่หก เมื่อคริสเตียนประชุมกันพระเยซูสัญญาว่าอะไรครับ กอไก่ จะให้ทรัพย์สินเงินทองแก่พวกเขาทั้งหลาย ขอไข่จะสำแดงอิทธิฤทธิ์กับเขา คอควายจะอยู่กับเขา คอควายเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ จะอยู่กับเขาฮะ พระเยซูสัญญาว่า สองถึงสาม คนอยู่ที่ไหนในนามของพระเยซู พระเยซูทรงอยู่ที่นั่น ข้อที่เจ็ดครับ บทเพลงแบบไหนที่พระเจ้าสามารถใช้พูดกับเราได้ กอไก่ เพลงเพื่อชีวิตของนักร้องทั่วไป ขอไข่ เพลงสรรเสริญพระเจ้า คอควาย เพลงอะไรก็ได้ คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ครับเพลงสรรเสริญพระเจ้า ข้อที่แปดครับหนังสือเล่มไหนที่พระเจ้าใช้ในการพูดกับท่าน กอไก่พระคริสตธรรมคัมภีร์ ขอไข่คัมภีร์พระเวท คอควายหนังสือนิทานปรัมปรา คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่พระคริสตธรรมคัมภีร์ครับ ข้อที่เก้าพระคัมภีร์เกิดขึ้นได้อย่างไรครับกอไก่คริสตจักรจ้างนักเขียนนิยายให้เขียนขึ้นขอไข่สภานักเทศได้รวบรวมเอาไว้ ขอควายพระเจ้าได้ดลใจให้ผู้รับใช้ของพระองค์สี่สิบคนในแต่ละยุคในแต่ละสมัยเขียนขึ้น แน่นอนครับคำตอบที่ถูกต้องคือคอควายพระเจ้าทรงดลใจให้ผู้รับใช้ของพระองค์สี่สิบคนนั้นได้เขียนขึ้น ข้อที่สิบวิธีที่แน่นอนที่สุดที่ท่านจะรู้จักพระเจ้าได้คือวิธีไหนบ้างครับ กอไก่ถามพี่น้องคริสเตียน ขอไข่ศึกษาพระคัมภีร์ คอควาย นั่งทางในถามพระเจ้า คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ครับศึกษาพระวจนะหรือพระคัมภีร์ของพระเจ้านั่นเอง ข้อสิบเอ็ดครับพระคัมภีร์ประกอบด้วยหนังสือกี่เล่ม กอไก่สามสิบหกเล่ม ขอไข่ยี่สิบสองเล่ม คอควายหกสิบหกเล่ม คำตอบที่ถูกต้องคือหกสิบหกเล่มคอควายครับผมข้อสิบสองพระคัมภีร์ใช้เวลาเขียนประมาณกี่ปี กอไก่ หนึ่งพัน ปี ขอไข่ หนึ่งพันหกร้อย ปีและคอควายห้าร้อยปี คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ครับ หนึ่งพันหกร้อย ปี ข้อสิบสามครับเมื่อแรกเริ่มพระคัมภีร์ถูกเขียนเป็นภาษาอะไรครับกอไก่ภาษาฮิบรูและภาษากรีก ขอไข่ภาษาฮิบรูและภาษาจีน คอควายภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศส คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ครับพระคัมภีร์เดิมเป็นภาษาฮิบรูและพระคัมภีร์ใหม่เป็นภาษากรีก ข้อสิบสี่ครับเราควรจะอ่านพระคัมภีร์บ่อยแค่ไหนครับกอไก่ทุกครั้งที่ไปโบสถ์ ขอไข่ทุกวันทุกวัน คอควายปีละครั้ง แน่นอนครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่ทุกวัน ทุกวันที่เราใช้ชีวิตอยู่เราควรจะอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับ ข้อสิบห้าครับเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้พระเจ้าทรงนำท่านคืออะไรครับกอไก่ ท่องจำระเบียบของพระเจ้าเสมอ ขอไข่อธิษฐานขอมากๆคอควายพร้อมที่จะปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระองค์เสมอ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายครับ พระเจ้าจะนำเราทุกคนได้ เมื่อเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ดียอดเยี่ยม พระเจ้าก็จะนำเราในทุกหนทาง เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้อง สำหรับบทที่สามเราก็ได้ศึกษาร่วมกันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องได้รับพระพรอย่างไรบ้างครับ หรือพี่น้องมีคำถามอะไรบ้าง สามารถพูดคุยกับเราได้ผ่านทางคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ เราจะเข้าไปสู่บทเรียนบทที่สี่ต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับ